สวัสดีค่ะ วันนี้ขอเปิดตัวด้วยอาหารเย็น ขอต้อนรับสู่ mine สะใภ้ตุรกีนะคะ หรือใครจะเรียกว่า mine สะใภ้ตุรกีก็ได้ วันนี้มาทำอาหารที่ popular สุดๆของตุรกีเลยค่ะ แต่ว่าทำที่บ้านนะคะก็คือ ไก่เคบับที่ตุรกีเรียกโดเนอร์นะ ใครจะใช้เป็นหมูหรือเป็นเนื้อก็ได้ พร้อมด้วยขนมปังค่ะ จะเป็นวิดีโอที่ไม่ยาวเท่าไหร่นะ ประมาณ 10 กว่านาทีเท่านั้นเองประมาณ 20 นาทีค่ะ การกินค่ะก็กินแบบบ้านๆ แต่ขอบอกเลยนะ ตัวนี้มีนาอบด้วย air fryer ใครจะอบในเตาอบก็ได้ หรือใครจะเอาไปย่างก็ได้ค่ะ คือสามารถเก็บใส่ตู้เย็นช่องแข็งได้ พอจะกินก็เอาออกมาย่าง หรือเก็บใส่ตู้เย็นช่องธรรมดาได้ จะเอากิน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ จะเอามากินก็ออกมาย่าง วิธีทำก็เป็นแบบบ้านๆนะคะ สูตรแบบบ้านๆ มีอะไรในตู้เย็น ช่วงนี้เอามาทำหมดเลย ไปค่ะ ไปเริ่มกันเลยดีกว่า จะบอกว่าก่อนไปใครยังไม่ได้กดไลค์นะคะ หรือว่ากดแชร์กดติดตามอย่าลืมกดนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปว่าคราวหน้าจะทำอะไรกินกัน เหมือนเดิมนะคะ ไม่พูดมากเรามาทำกันเลยดีกว่า ก่อนอื่นมีนาจะหมักไก่ก่อน หมักไก่เนี่ยค่ะ เราจะใช้เครื่องเทศอะไรบ้าง สิ่งที่มีนาใช้นะคะ เดี๋ยวมีนาจะให้ดู ตัวนี้คือพริกไทยป่นค่ะ จะเป็นพริกไทยขาวหรือพริกไทยดำก็ได้ประมาณ1ช้อนชา 1ช้อนชานะ ลิ้นมันพันกัน พริกค่ะ พริกป่นจะแบบเผ็ดหรือไม่เผ็ดก็ได้ จะเป็นพริกเกาหลีก็ได้ค่ะ ละเอียดกว่านี้ก็ได้ประมาณ2ช้อนชานะคะ คือแล้วแต่เลย เสร็จแล้วจะเป็นออริกาโนแห้งก็ได้ หรือว่ามีนาใช้ใบไทม์แห้งนะคะ คือคิกๆของตุรกีนั่นเอง ใครมีแบบสดนะ ก็จะยิ่งดีมาก สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยของคนตุรกีคือยี่หร่านะคะ ยี่หร่าป่นประมาณ1ช้อนชาครึ่ง และ กระเทียมค่ะ กระเทียมผง กระเทียมผงหรือกระเทียมสดก็ได้ ถ้าเป็นกระเทียมสดนะคะ ก็จะ 4-5 กลีบใหญ่ แต่ว่ากระเทียมผงเนี่ยค่ะ มีนาจะใช้ประมาณ2ช้อนชา ปกติแล้วเขาจะใช้หอมหัวใหญ่นะคะ ก็คือฝนกะทิฝนชีสอ่ะ อันนั้นอ่ะ ไป1หัว แต่ว่ามีนาไม่ได้ใช้ มีนาใช้แค่นี้ เทลงไปเลยค่ะ ทั้งหมด มันอยู่ที่ว่าเราชอบกินแบบไหนเท่านั้นเอง บางคนเนี่ย โอ๊ยตายแล้ว ฉันชอบกินรสชาตินี้ ฉันไม่ชอบกลิ่นนี้ ก็คือไม่ต้องใส่ก็ได้ เหมือนกันค่ะ มีนาจะใส่ มะเขือเทศเข้มข้น ที่ตุรกีจะมีติดบ้านตลอดเวลา ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะ ใครไม่มีไม่ต้องใส่นะคะ ใส่เพื่ออะไร คนตุรกีเขาชอบใส่ให้มันมีกลิ่นค่ะ มีกลิ่นและสีของเขา อ่ะ ตัวนี้มีนาไม่ใส่ เพราะทุกคนไม่มี เป็นซอสพริกเข้มข้นนะ เกลือนะคะ เดี๋ยวมีนาจะเอาเกลือ เกลือป่นก็ใส่ไปประมาณ1ช้อนชา หรือว่า1ช้อนชาครึ่ง เกลือป่นอ่ะ มีนาก็กะใส่ลงไปนั่นแหละ ประมาณ1ช้อนชา ใส่ไปก่อน1ช้อนชาก็ได้ เพราะเกลือเนี่ยมันไปเติมเอาที่หลังก็ได้ เดี๋ยวขอเก็บเกลือก่อน มันจะเป็นที่ใส่ เครื่องเทศนี่ไง เครื่องเทศตุรกีมันเยอะ ใส่น้ำมันมะกอกนะคะใครไม่มีน้ำมันมะกอกใส่น้ำมันมะพร้าวน้ำมันพืชอะไรก็ได้ประมาณ2 ช้อนโต๊ะเพื่ออะไรเพื่อที่เขาจะได้มีความนัวมีความหอมนะ ใครจะใส่หอมหัวใหญ่ขูดฝอยไปก็ได้นะคะมีนาจะใช้ไก่สะโพกไก่ที่เลาะกระดูกแล้ว ติดหนังด้วยจะอร่อยมากใช้1 โลนะคะ นี่เดี๋ยวคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันก่อน ถ้ามันแห้งเกินไปนะคะปกติเขาจะใส่โยเกิร์ตกันแต่มีนาไม่มีโยเกิร์ตวันนี้ไม่มีโยเกิร์ตมีอะไรมีนมก็ใส่นมแทนถ้ามีโยเกิร์ตนะคะเป็นกรีกโยเกิร์ตหรือว่าเป็นโยเกิร์ตรสจืดธรรมดาก็ใส่ไปประมาณ2 ช้อนโต๊ะ ตักไปเลยอันนี้มีนาก็ใส่นม2 ช้อนโต๊ะเหมือนกัน มันจะได้เป็นน้ำไง ใครถนัดที่จะหมักแบบไทยนะก็หมักได้เลย คนทุกอย่างให้เข้ากันนิดนึงเสร็จแล้วเราก็จะเอาไก่เนี่ยค่ะลงไก่มีนาใช้1 โล คือถ้ากินไม่หมดเนี่ยมันสามารถเก็บไว้ในตู้เย็นได้ค่ะช่องฟรีซพอจะกินก็เอาออกมาปรุงอาหารต่อได้เลยไก่โดเนอร์ตัวนี้นะ ที่ตุรกีเรียกไก่โดเนอร์นะคะแต่ว่าที่เมืองไทยเรียกเคบับ คนยุโรปเรียกเคบับมีนาก็งงเหมือนกันเวลาไอเนี่ยนะ เวลาเรียกชื่อนะงั้นมีนาก็จะเรียกเคบับเหมือนที่ไทยละกันเห็นไหมคะว่าเขาจะมีสีสันเพิ่มขึ้นเพราะว่าเราใส่มะเขือเทศไงไอซอสมะเขือเทศเข้มข้นไงคะ อาจจะใส่เกลือเพิ่มแล้วแต่ใครอยากใส่รากผักชีกระเทียมพริกไทย หมักแบบไทยก็ได้เหมือนกันแต่มีนาหมักแค่นี้เสร็จแล้วค่ะ เรียบร้อยเดี๋ยวปิดฝา ใส่ไว้ในตู้เย็นช่องธรรมดาประมาณ2 ชั่วโมงเสร็จแล้วก็ เอามา ย่างได้เลยคือแล้วแต่วันนี้มีนาจะใช้หม้อทอดไร้น้ำมันนะคะเป็น air fryer เดี๋ยววันนี้ขออนุญาตใช้เครื่องนวดนะคะมีนาจะทำขนมปังที่กินกับเคบับนั่นแหละเพราะว่าเพื่อนบ้านรอกินชาอยู่ค่ะ ตัวนี้เป็นแบบครึ่งถ้วยตวงนะคะถ้าทุกคนเห็นนมอุ่น ใส่ไปเลย1ถ้วยตวง นมอุ่นนะคะนมอุ่นๆ1ถ้วยตวงแต่ว่าตัวนี้มันเป็นแบบครึ่งถ้วยตวงไงมีนาเลยใส่ไป2เสร็จแล้ว ใส่ยีสต์ค่ะตัวนี้ทำง่ายไม่มีอะไร ถ้านวดมือก็นวดมือปกติค่ะ จะกินกับเคบับเนาะ ใส่ยีสต์ไป2ช้อนชาเหมือนเดิมค่ะ2ช้อนชายีสต์เหมือนเดิมค่ะตัวนี้นะคะ น้ำตาลทรายไม่ใส่ได้ไหมคะไม่ใส่ได้ค่ะแต่ว่าน้ำตาลทรายเนี่ยเขาจะช่วยให้ยีสต์นะขึ้นเร็วประมาณ2ช้อนชา เกลือเนี่ยค่ะจะใส่ไป1ช้อนชาใส่ไปเลย เกลือใส่ไปประมาณ1ช้อนชานะคะ น้ำมันมะกอกมีนาใส่ไป2ช้อนโต๊ะ ใส่ไปเพื่ออะไรทำไมบางสูตรใส่บางสูตรไม่ใส่ อยากใส่อยากให้เขามีความพองมีความนุ่มข้างในเขาจะช่วยได้ค่ะเสร็จแล้วจะใส่แป้ง ใช้แป้งขนมปังได้นะคือใครไม่ถนัดแป้งสาลีอเนกประสงค์แบบมีนาใช้แป้งขนมปังทำได้เลยใส่ไปก่อน2ถ้วยตวงคือมีนายังไม่รู้ไง มีนาต้องดูแป้ง นวดก็นวดปกติค่ะให้แป้งเขานิ่มๆหยุ่นๆเนาะ เนี่ย วันนี้ขอใช้เครื่องทุ่นแรงนะคะบอกเลยว่า จะรีบไปกินชา เนี่ยค่ะถ้าเรานวดมือใช่ไหมอ่ะนวดมือแป้งเขายังไม่ได้นะ นวดเครื่องแป้งก็ยังไม่ได้เพราะว่าแป้งเขาเนี่ยเหลวเกิน เหลวแบบแฉะเลยแหละเพราะฉะนั้นมีนาจะเติมไปอีก เติมไปก่อนครึ่งถ้วยตวงคือนวดมือก็เหมือนกันค่ะ นี่ไงยังเหลือครึ่งถ้วยตวงเห็นไหมเติมไปก่อนครึ่งถ้วยตวงเสร็จแล้ว นวดต่อ สปีดกลางเหมือนเดิม ผลปรากฏนะคะมีนาใช้ไปแป้งนะ2ถ้วยตวงครึ่ง อ่ะ จะนวดมือก็เหมือนกันค่ะนวดเครื่องก็เหมือนกันนวดมือก็เหมือนกันวันนี้รีบไงก็เลยขอนวดเครื่องนะคะ แป้งจะได้แบบนี้เดี๋ยวจะให้ดู นวดมือก็นวดง่ายค่ะใครจะใส่เพิ่มมากกว่านี้ก็ได้เนี่ยค่ะแป้งเขาจะแบบติดมือเหมือนเดิมแหละติดมือแต่ว่า ไม่ได้ติดอะไรมากมายทุกคนเห็นใช่ไหมเหมือนเดิม แป้งที่เอาไว้กินกับเคบับพวกนี้ค่ะมันไม่ต้องไอ้นี่มากมันไม่ต้องนวดมากมันไม่เหมือนแป้ง มันไม่เหมือนแป้งขนมปังนิ่ม อะไรที่เอาไว้กินกับกับข้าวนะมันไม่ต้องนวดมากบอกเลยเอาแค่แป้งเนียนพักแป้งไว้แบบนี้ค่ะ ให้เขาขึ้นเป็น2เท่าเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันอาจจะ45นาที30นาทีของมีนาอาจจะ2ชั่วโมงได้ซ้ำ เดี๋ยวมาดูแป้งก่อนค่ะว่าได้หรือยัง แป้งยังไม่ได้เลยค่ะ นี่ ยังไม่ขึ้นเลยมีนาแช่ในน้ำร้อนไว้มันจะได้ขึ้นเร็วๆมาย่างไก่กันก่อนดีกว่าไก่เนี่ยค่ะเราเสร็จแล้วเราหมักเสร็จแล้วประมาณ3ชั่วโมงนะ มีนาก็หมักแค่นี้แหละ มันจะมีวิธีทำ2วิธีแต่วันนี้มีนาจะทำที่ air fryer air fryer ของมีนาเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นแบบนี้ เพิ่งซื้อมาค่ะสามีซื้อให้อันนี้เรื่องจริง นะคะก่อนอื่น มันจะมีตัวนี้ค่ะจะมีตัวเสียบไก่เนี่ยมันจะมีตัวเสียบไก่ที่เอาไว้สำหรับย่าง แต่ว่ามีนาจะต้องล็อกมันก่อนเอาแอปเปิลนี่แหละมีแอปเปิลใครมีสับปะรดใช้สับปะรดนะ บอกเลยใครมีสับปะรดใช้สับปะรด เสียบมันลงไปก่อน เสียบเอาไว้ล็อกไก่ ทำไมใช้แอปเปิลคะมันมีแอปเปิลค่ะมันมีแอปเปิลอยู่บ้าน ก็เลยใช้แอปเปิล ใครมีสับปะรดใช้สับปะรดนะกลิ่นมันจะหอมแล้วไก่เนี่ย มันก็จะหมักมาเป็นแบบนี้ใช่ไหม เราก็จะเสียบเขาลงไป ก่อนอื่นเสียบเขาลงไปค่ะ เสียบแล้วก็ด้านเนี้ยมันจะไหลใช่ไหมเนี่ยด้านเนี้ยมันจะไหลเราก็เอาด้านเนี้ยเสียบมันอีกรอบหนึ่งเสียบกลับเขาขึ้นมา เท่านี้เอง เนี่ยมันก็เหมือนไก่โดเนอร์แล้วนะอันนี้เรื่องจริงนะ ซื้อยี่ห้อนี้มาค่ะ รูเซลอะค่ะฮอปส์รูเซลฮอปเพื่อสิ่งนี้นะเพราะว่าเขามีแกนให้ เนี่ยก็คือทำไมมีนาชอบมีหนังมีหนังมันจะทำให้เนื้อชุ่มค่ะเนื้อชุ่มมันจะทำให้เนื้อไม่แห้ง ใครจะตัดก็ได้นะตัดตรงนี้แล้วก็มาเสียบใหม่อีกรอบแล้วทำไมมีนาไม่ตัดเนาะ มีนาก็งงตัวเอง แนะนำให้ FC ตัดแต่ตัวเองไม่ตัด แล้วก็จะมีพวกเครื่องเทศก็โปะโปะเขาหน่อย โปะโปะไปค่ะ มีนาจะล็อกเขาไว้ด้วย แอปเปิลใครมีมันฝรั่งก็ได้เสร็จแล้วเขาจะมีแกนนี่เขาจะมีแกนของเขา มีนาจะใส่ลงไป นะ ได้แล้วนะคะ มันเป็นสองด้าน ด้านหนึ่งเป็นแบบนี้ด้านหนึ่งเป็นแบบนี้ เตาข้างใน เขาจะมีไอช่องรูไก่อยู่ตรงนี้ ใส่ลงไป บอกเลยว่าที่ซื้อเนี้ยมาเพราะมันมีอันนี้ เนี่ยค่ะเดี๋ยวเขาจะหมุนนะอ่ะเดี๋ยวมีนาจะเปิดให้ดู ไม่รู้สิตอนแรกว่าจะซื้อฟิลิปแต่ว่าฟิลิปมันไม่มีอันนี้ อ่ะปิดค่ะปิดนะ นี่ยังใหม่อยู่เลยยังมีพลาสติกเห็นไหมคะกด เขาจะมีหมุนนี่220 องศาค่ะเวลาเขาก็กะมาให้เรียบร้อยแล้ว30 นาทีนะอันนี้คือมันอยู่ที่เตาของ หม้ออบลมร้อนของแต่ละคนนะอาจจะอบ190 องศาก็ได้ประมาณ สักเท่าไหร่นะประมาณ 10-20 นาทีคือแล้วแต่นี่มีนาจะอบเลยนะตามโปรแกรมเขาเลยนะ เรียบร้อยรอไปค่ะ เขาหมุนอยู่อย่างนี้ละค่ะอยู่ข้างในเดี๋ยวพอประมาณ30 นาทีก็จะสุกและเดี๋ยวมากินกัน นี่ของมีนาเครื่องเป็นแบบนี้นะคะ เสียงก็ขนาดนี้ เนี่ยค่ะผ่านไปประมาณ20 กว่านาทีนั่นแหละค่ะมีนาก็ ทำนู่นทำนี่ตากผ้าไปเก็บบ้านไปนะคะเหลืออีกหน่อย เดี๋ยวจะเอามาสไลด์ถ้าข้างในยังไม่สุกก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวจะเอาไปรวนกับกระทะแต่ว่าผิวนอกน่าจะสุกแล้ว ครบเวลาแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาลองดูกัน ก็กด โอ้ยตาย <laughs> ไม่อยากจะพูด เดี๋ยวรอให้เขาอุ่นๆ น้ำมันก็จะร่วงลงไปในนี้ จริงๆแล้วน้ำมันเนี่ยอร่อยที่สุดใน3โลก เดี๋ยวมีนาจะเอามาสไลด์ค่ะ สไลด์เป็นแบบบางๆเหมือนไก่โดเนอร์ปกตินั่นแหละค่ะ คือถ้าตรงแกนกลางข้างในเขายังไม่สุกก็ไม่เป็นไร เพราะว่ากินไม่หมดไง เดี๋ยวเอาไปแช่ตู้เย็น เสร็จแล้วพอลูกชายอยากกินก็เอามาเสียบย่างใหม่ เดี๋ยวเราไปดูตัวแป้งกันดีกว่าค่ะ ว่าได้ที่หรือยัง ข้าวยำค่ะ ขอโทษนะ ข้างๆขอบเลอะเชียว ข้าวยำตุรกี เป็นอาหารว่างค่ะ เสร็จแล้ว ไก่โดเนอร์ก็เสร็จแล้ว นี่ค่ะ พอดีละค่ะ เดี๋ยวจะเอาออกมาแบ่งเป็นก้อนๆ แล้วเอาไปนาบกับกระทะ ก็เอาแป้งโรยนะ วันนี้ทำเร็วๆนะ เพราะทำกับข้าวไง ไม่ได้มาทำขนมปังเพียวๆให้ดู ตัวนี้เคยทำหลายรอบแล้วนี่คะ เพียงแต่ว่ามันอยู่ที่ว่าวันนี้มีอะไรในตู้เย็น แล้วก็เลยจับมาทำ วันนี้นะคะ กะว่าจะทำเป็นกลมๆธรรมดา จะพองเป็นบอลลูนหรือไม่พองเป็นบอลลูนมีนาไม่สนใจ ก็จะแบ่งแป้งเป็นทั้งหมด เนี่ยค่ะ 12 ก้อน แต่จะทำไปแล้วก็นาบกับกระทะไปด้วยเลย มีนาตั้งกระทะเรียบร้อยแล้วนะ ตั้งกระทะไฟกลางค่ะ เรียบร้อย แต่ว่าการนาบกับกระทะเนี่ย เราจะพักให้แป้งขึ้นเป็น2เท่าก่อนก็ได้แล้วค่อยนาบ มันจะเป็นบอลลูนตรงกลาง แต่ว่ามีนาไม่แหละ มันจะเลยอาหารเย็นแหละ เพราะฉะนั้นมีนาจะไม่สนว่ามันเป็นบอลลูนหรือไม่เป็นบอลลูน มีนาไม่พักแป้ง เนี่ยค่ะได้แหละ มีนาเอาก้อนขนาดนี้ เดี๋ยวจะไปวางกับกระทะเลยที่ตั้งไฟ พอแป้งเขาเริ่มขึ้น bubble แบบนี้นะคะ เราก็กลับด้านได้เลย นี่เป็นเทคนิคนะ พอเขาขึ้น bubble นิดๆหน่อยๆนะ เราก็กลับด้านได้เลย เสร็จแล้วเห็นไหมคะว่าเขาจะเริ่มพองตัว กลับอีกด้านเลยค่ะ ไม่เป็นไร คือถ้าเราพักแป้งไว้ก่อนประมาณ 5 นาทีถึง 10 นาทีอะค่ะ จะได้แบบนี้ พอเขาพองถึงขีดสุดใช่ไหมเนี่ย พอเขาพองถึงขีดสุดนะ อย่าใช้ส้อมนะ ใช้ส้อมมันจะทำให้ เป็นรูอากาศ ขนมปังเราก็เสร็จแล้วค่ะ มีนากินง่ายๆค่ะ กินกับสลัดหรืออะไรพวกนี้ก็จะเป็นผัก ผักเนี่ยค่ะ ไปเก็บมาจากที่สวน เพื่อนบ้านก็ให้มา เนี่ย ก็ออกมาเป็นแบบนี้ อยากจะบอกทุกคนว่า แอปเปิลมันหวานมาก เนี่ยค่ะ ไก่โดเนอร์เราก็ทำกินเองได้ น้ำมันหยดตองตองตองเลย มา สไลด์ค่ะ สไลด์เหมือนที่เขาทำมาแหละ มีนายังไม่ได้เอาออกจากไอ้นี่นะ จะสไลด์ยังไงให้เห็นดีอะ สไลด์ ขอมีคมๆนะ มีคมๆจะสไลด์เป็นแบบ เป็นชิ้นๆเลยแหละ เย่ไม่พีเจส หั่นได้ประมาณเท่านี้นะคะ มีนาก็เอา ตัวขนมปังเนี่ย จะยัดไส้ตรงกลางก็ได้ เพราะตัวขนมปังเนี่ยเขา เป็นบอลลูนแบบนี้ คือถ้าใครไม่เป็นก็ห่อได้เลย อย่างเงี้ยค่ะ ที่คือจะทำอะค่ะ คือจะทำแบบนี้ จะใส่ผักอะไรลงไปก็ได้ค่ะ แต่ว่าลูกชายมีนาเขาไม่ใส่ นี่มีนาก็เลยทำเป็นแบบนี้ ต้นหอม บอกเลยว่ากินกับต้นหอมอร่อยมาก กินกับต้นหอมนะคะ เอาง่ายๆ เอาแบบบ้านๆเลยนะ บ้านๆคนตุรกีเลยนะ ใบกระเทียมอะค่ะ เนี่ยเขากินกันอย่างเงี้ย อร่อยนะ ลองกินกันดูค่ะ เนี่ยค่ะ เขาก็กินกันแบบนี้ อันนี้คือกินแบบบ้านๆเลยนะ คือใครจะโรยเป็นมะเขือเทศ เป็นผักอะไรที่ชอบก็ได้ ซอสเนี่ยค่ะ ปกติคนตุรกีเขาไม่ใส่นะ เขาใส่เป็นซอสมะเขือเทศอะไรปกติ แต่ว่ามันจะมีซอสเขาเรียกว่าอะไร ซอสสีขาวๆของเมืองไทยใช่ไหมอันนั้นมันเป็นสูตรเฉพาะร้านนะคะ ลองดูว่ามันอร่อยขนาดไหน ไป
Çok güzel.
Çok güzel tabii ki çok güzel. <laughs> เขารู้งานแถมไม่หวีผมอีกนะเห็นปะลูกชายไปเล่นมา ถือว่าผ่านค่ะวันนี้มีนาทำเพื่อสิ่งนี้แหละ ให้ลูกได้ยิ้มพอแล้วก็ให้ลูกได้กินเป็นพอค่ะ อยากจะบอกว่าทำง่ายๆ อยากให้ทุกคนลองทำดูนะคะ อาหารเย็นหรือว่าเป็นอาหารว่างก็ได้จ้า นะก็กินบ้าง มีนาจะใส่ผักของมีนานะ ส่วนอันเนี้ย เดี๋ยวใส่ไว้ในเครื่องต่อ เดี๋ยวแฟนมีนามากินมีนาก็อุ่นให้เขากิน เนี่ย